สวัสดีครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆท่องเว็บต่างประเทศนะครับแล้วปรากฏว่ามันเป็นภาษาต่างประเทศแล้วเราไม่รู้เรื่องนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน Tap to Translate นะครับในการแปลได้นะครับทำให้เราใช้งานแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้น แล้วแปลเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับวิธีการทำทำยังไงเนี่ยเราไปดูในคลิปนี้กัน สำหรับในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆไปติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Tap to Translate กันก่อนนะครับเมื่อเราติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดแอปพลิเคชันเพื่อใช้งานกันได้เลยครับเมื่อเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเราก็มาเริ่มที่การตั้งค่ากันก่อนเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการเลือกนะครับว่าต้องการที่จะแปลภาษาจากภาษาอะไรแปลเป็นภาษาอะไรนั่นเองนะครับโดยที่เพื่อนๆนะครับทำการแตะเลือกตรงนี้นะครับว่าต้องการที่จะแปลจากภาษาอะไรนะครับเพื่อให้แปลเป็นภาษาอะไรโดยการเลือกตรงนี้นะครับผมจะมีอยู่หลายภาษาให้เพื่อนๆได้เลือกเลยนะครับเพื่อนๆต้องการที่จะแปลอันไหนก็มาเลือกในนี้กันได้เลยนะครับ สำหรับในตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะดูสินค้าของประเทศจีนนะครับผมก็จะเลือกภาษาจีนนะครับแล้วเราก็จะเลือกให้มันแปลเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อที่จะดูสินค้าของประเทศจีนนะครับว่าเขามีข้อมูลอะไรบ้างนั่นเองนะครับและในขั้นตอนถัดมานะครับก็ให้เพื่อนๆแตะที่ปุ่มสวิตช์นะครับเพื่อที่จะทำการเปิดแอปพลิเคชันนะครับแต่ก่อนที่จะใช้งานได้นะครับเราต้องมาทำการตั้งค่ากันนิดหน่อยนั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแตะที่คำว่า setting ตรงนี้นะครับผมเขาต้องการที่จะให้แอปพลิเคชันนะครับอยู่ด้านบนสุดนะครับเพื่อนๆก็เลื่อนสวิตช์เปิดนะครับเพื่ออนุญาตให้เขาอยู่ด้านบนสุดนะครับเมื่อเพื่อนๆเปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับก็ให้แตะปุ่มย้อนกลับนะครับผมเสร็จแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะปุ่มสวิตช์เปิดอีกหนึ่งทีนั่นเองนะครับเขาก็จะให้เพื่อนๆนะครับตั้งค่าอีกนิดหน่อยนั่นเองนะครับก็คือเขาจะขออนุญาตทำการ cache หน้าจอมือถือของเรานั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการแตะที่ปุ่มคำว่าอนุญาตกันได้เลยครับต่อจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะที่ปุ่มคำว่าเริ่มเลยกันได้เลยครับเป็นว่าเรานะครับทำการตั้งค่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและในขั้นตอนถัดมานะครับเราก็ไปที่แอปพลิเคชันที่เราต้องการที่จะแปลนั่นเองนะครับและในตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะแปลหน้าแอปพลิเคชันในส่วนของเถาเป่านะครับเพื่อจะแปลข้อความต่างๆในแอปพลิเคชันนะครับถ้าเราต้องการให้มันแปลเป็นภาษาไทยนะครับเพื่อนๆทำได้ดังนี้เลยนะครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ตัวกลมๆที่อยู่ตรงนี้นะครับเราจะทำการแตะปุ่มนี้เพื่อที่จะทำการแปลให้มันเป็นภาษาไทยนั่นเองนะเพื่อนๆก็เลือกเข้าไปในแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็ต้องการที่จะเลือกส่วนไหนที่จะให้มันแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็ไปเลือกตรงนั้นก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับแตะตรงตัวรูปสัญลักษณ์วงกลมนะครับที่บอกนะครับเพื่อที่จะให้มันแปลเป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแปลหน้าแอปพลิเคชันหรือว่าหน้าเว็บนะครับให้มันเป็นภาษาไทยได้แล้วนะครับผมซึ่งแอปพลิเคชันนะครับสามารถแปลได้หลายภาษาเลยนะครับก็สะดวกดีด้วยนะครับเราไม่ต้องก๊อปมาแล้วก็ไปแปลใน Google Translate ให้เสียเวลาเลยนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันในการแปลได้ทันทีเลยซึ่งน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่หาข้อมูลตามเว็บต่างประเทศต่างๆนะครับสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ช่วยได้นั่นเองนะครับผมว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ